ยินดีด้วยค่ะคู่รักไฮโซต้อนรับสมาชิกใหม่ คลอดแล้วลูกสืบสกุลดัง ออม-ปภาพินท์ วีระภุชงค์เป็นลูกสาวคนโตของนายศุภชัยพลตรีหญิง สิริภักดิ์ วีระภุชงค์ จูงมืออิฐ ปาริน เจือสุวรรณผู้ประกาศข่าวช่อง NBT วิวาห์หลังคบหาดูใจกันมานานกว่า 6 ปี ล่าสุดภรรยาสาวออม-ปภาพินท์ ทายาทหมื่นล้านและพี่สาวของดาราสาวชื่อดังเอวา ปรวรรณ วีระภุชงค์ได้ให้กำเนิดลูกสาวคนแรก โดยทางด้านสาวออมโพสต์ภาพครอบครัวลงไอจีส่วนตัว พร้อมแคปชั่นระบุว่า 13/08/2566 ผมชื่อเด็กชายอรุณวีระภุชงค์ เจือสุวรรณ ผมร้องเสียงดังมากๆ น้ำหนัก 3,172 กรัม ฝากพี่ป้าน้าอาเอ็นดูผมด้วยนะครับ ท่ามกลางคนบันเทิงและแฟนคลับ แสดงความยินดีด้วยจำนวนมากเลยล่ะค่ะ